จากลำดับที่กำหนดให้นะครับ เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าเป็นลำดับอะไรนะครับ 5 ไป 8 ห่างกัน 3 8 ไป 11 ห่างกัน 3 11 ไป 14 ห่างกัน 3 แสดงว่าลำดับดังกล่าวเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ ถ้ากรณีเราจะหาพจน์ทั่วไปนะครับ มันก็จะมีสูตรนะครับ ก็คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วยระยะห่างนะครับ แต่ถ้าวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับผมนะ หรือใครถนัดสูตรนี้ก็ใช้สูตรนี้นะครับ วิธีผมก็คือผมก็จะเอา 5 มาตั้งครับ ระยะห่างคือเท่าไหร่ครับ ระยะห่างคือ 3 5 คือตัวที่ 1 ครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับทำยังไงผมถึงจะได้ 5 ผมก็บวก 2 เข้าไป ผมก็จะได้ว่า an นะครับพจน์ทั่วไปก็คือ 3n บวก 2 ครับ วิธีการคือประมาณนี้ สมมุติว่าผมไม่อยากเอา 5 มาทำผมอยากเอา 8 มาลองทำดูนะครับ ตัว 8 เองเนี่ยเป็นพจน์ที่ 2 นะครับ ระยะห่างคือเท่าไหร่ครับ 3 ครับ คูณ 2 เพราะว่า 8 เป็นตัวที่ 2 นะครับ 3 คูณ 2 เป็น 6 ทำยังไงถึงจะได้ 8 ก็บวก 2 เข้าไปนะครับ ดังนั้น an ก็เหมือนเดิมครับ 3n บวก 2 วิธีการก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต